สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ เราผ่าทำจำนวนไว้แต่ว่าช่วงนี้นะคะ งานยุ่งๆเราก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะ ยังไม่มีเวลาที่จะแยกกระถางนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะแยกกระถาง มีในนี้เต็มเลยนะคะ บางอันเราก็ยังไม่ได้แยกเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ อันนี้ที่เราผ่าทำจำนวนไว้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่เราผ่าไว้เนี่ยนะคะ ที่เรายังไม่ได้แยกไม่ได้แยกบอนสีว่ามีชื่อบอนสีอะไรบ้างนะคะ แต่มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่ได้แยกก็มีนะคะ อันนี้ให้มาเพื่อนๆมาชมส่วนหนึ่งก่อนนะคะ ที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ แต่อยู่บ้านก็มีอีกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะคะ จะอยู่อีกหลังนึงนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรที่เราผ่าแล้วทำจำนวนไว้บ้างนะคะ มันก็ไม่ได้ผ่าที่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ มันก็มีแบบตายบ้างนะคะ ตายเยอะเหมือนกันนะคะ ตายเยอะเหมือนกัน แต่ก็มีบาง บางต้นก็รอดบ้างนะคะ มามาดูกันว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นบอนสีนะคะ น่าจะเป็นตะละแม่นางกุสุมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ จะมีบางต้นที่ด่างบ้างไม่ด่างบ้างนะคะ ที่เราผ่าผ่าทำจำนวนไว้นะคะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็นกบปั่นนะคะ อันนี้เราบางต้นเราก็แยกไปบ้างแล้วนะคะ เราแยกไปครั้งที่แล้วได้ประมาณห้าหกต้นนะคะ มันก็ยังมีมีบางต้นที่เริ่มโตมาแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็สามารถแยกได้นะคะเพื่อนๆสามารถแยกได้ อันนี้ก็เป็นกบปั่นนะคะ ออกด่างเหมือนกันนะคะ สีสวยงามเลย แล้วก็จะมีนี่นะคะ เป็นหัวบอนสีกบปั่นที่เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ บางต้นก็โตแล้ว บางต้นก็ยังแบบเพิ่งงอกก็มีนะคะ นี่บางบางต้นก็กำลังจะงอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบอนสีบอนสีน่าจะเป็นไม่ราชพฤกษ์ก็เป็นเป็นบอนสีไม่แน่ใจชื่อนะคะ ไม่แน่ใจชื่อว่ามันชื่ออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูต้นอื่นก่อนนะคะเอ่ออ่าไม่แน่ใจว่าเป็นพญาราชราชพฤกษ์หรือว่าเป็นอ่าเป็นบอนสีอ่ารวงราชเสน่หา แต่มันน่าจะเป็นใบกลมๆแบบนี้มันน่าจะเป็น พญาราชพฤกษ์นะคะ ถ้าเป็นอีกต้นนี้ไม่มั่นใจว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพญาราชพฤกษ์หรือว่าเป็น บอนสี หลวงราชเสน่หา แต่ว่ากลมๆแบบนี้น่าจะเป็นหลวงน่าจะเป็นพญาราชพฤกษ์นะคะ ถ้าเป็นหลวงราชใบมันก็จะแหลมกันนี้นะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอ่า เป็นต้นอะไรนะคะ เป็นนางสุชาดาเหรอ นางสุชาดาป้ายเป็นนางสุชาดา ไม่น่าจะใช่ เป็นพันดาวนะคะ เพื่อนๆ เป็นพันดาว พันดาว ใบกัด กัดกัดใบกระจายสวยงามเลย อันนี้เป็นพันดาวนะคะ เราผ่าทำจำนวนไว้นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยพันดาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะโหเป็นพุ่มงามมากเลยเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะโหอันนี้เยอะเหมือนกันนะคะ เป็นฟอร์มเลย อันนี้เราผ่าเป็น ต้น อันนี้เป็นเพชรเพชรพันล้านนะคะอันนี้เป็นเพชรพันล้านนี่เพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ บางทีเรามันเยอะจนเราจำไม่ได้นะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้แล้วก็จะมีต้นอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะผสมอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกาบนะคะ กาบบางรักนี่จะเป็นกาบมาแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กาบบางรักนะคะ บอนสีกาบบางรัก อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นบอนสี ขุน เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อขุนอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีต้น ธาตุ ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชร ต้นนี้ศิลาเพชรเราทำจำนวนไว้นะคะเต็มเลยนะคะ ศิลาเพชรนี่แล้วเรามีเวลาเราจะมาจับแยกนะคะ ศิลาเพชรนี่ศิลาเพชร เต็มเลยค่ะ อันนี้ด่างออกมาเลยนะคะ ศิลาเพชรของเรา นี่พาเพื่อนๆมาชมบอนสีของเราที่เราพาทำจำนวนไว้นะคะ สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆนี่ บอนสีเรามีจริงๆนะคะ พามาดูตอนวันบ้างเนาะทุกที่จะพามาดูตอนคืน นี่บอนสีที่อยู่ในตู้ของเราที่ทำไว้นี่ตอนนี้เราก็เปิดน้ำมาอยู่นะคะ นี่อันนี้จะเป็นอีกตู้นึงนะคะ แล้วก็ตู้นี้ แล้วก็จะมีตู้นี้นะคะเพื่อนๆพามาชมบอนสี แล้วก็จะมีตู้นู้นนะคะนู้นเราไม่ได้เอารองน้ำไว้นะคะเพื่อนๆนี่ โอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ